ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราก็ได้มาลงวัสดุกรองนะบ่อประมาณยี่สิบกว่าตันนะครับเดี๋ยวก็มาดูว่าวันนี้ที่บ่อเนี่ยคือเราได้ใส่อะไรลงไปในบ่อบ้างเกี่ยวกับวัสดุกรองนะครับผมครับก็เดี๋ยวตามมานะครับช่องแรกนะ ช่องแรกก็ปกติก็จะเป็นลักษณะของผู้ดักตะกอนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นผู้ดักตะกอนนะครับซึ่งก็จะดักตะกอนหนักช่องแรกนะครับจะเป็นผู้ดักตะกอนยาวประมาณเก้าสิบเซนซึ่งบ่อนี้มันลึกประมาณเกือบสองเมตรนะครับผมผมก็ใส่ผู้ดักตะกอนยี่สิบเซนนะครับผม หลังจากที่น้ำนะครับได้มีโอกาสไหลไหลมาช่องที่สองผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ครับช่องที่สองนี้จะเป็นตัว filter mat นะครับเห็นไหมครับ น้ำจะไหลจากด้านใต้เข้ามานะครับจะมี filter mat แล้วผมก็จะติดออกซิเจนให้ซึ่งตัวนี้เอาไว้เลี้ยงพวกแบคทีเรียนะครับผม ก็ติดออกซิเจนให้นะครับพอน้ำไหลมาจากช่องที่สองปุ๊บก็จะไหลผ่านท่อนะครับนะก็จะมาช่องที่สามช่องที่สามผมก็จะใส่เป็นตัว filter mat ไว้เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน filter mat filter mat นี่คือเราสั่งตัดมาจาก กรุงเทพนะครับก็จะมีช่องที่มันเป็นออกซิเจนนะครับที่สามารถที่ให้แบคทีเรียได้อาศัยแล้วก็หายใจอย่างสะดวกแล้วก็เติมอากาศให้เข้าไปโดยที่เติมไว้ตัวนี้นะครับ นะแล้วพอมาช่องที่ก่อนที่น้ำน้ำจะเข้านะครับผม น้ำเข้านะครับ ช่องที่น้ำเข้านะครับก็จะมีตัวนี้นะครับก็จะผมจะติดหลอด ยู วี ไว้เห็นไหมครับมีมีอยู่สองหลอดนะครับหลอดละห้าสิบห้าวัตต์ก็สองหลอดนี้ประมาณร้อยวัตต์เห็นไหมครับ ก็ติดหลอด ยู วี ไว้นะครับผมอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็คือ capacity ประมาณ สามหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะครับของยี่ห้อแอดแมนนะครับท่อออกประมาณสามนิ้วนะครับก็จะออกสู่บ่อเลี้ยงเป็นบ่อนี้ไว้นะครับ นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับส่วนนะครับ ปั๊มลมนะครับตัวนี้ผมก็ใช้เป็นของตัวพีซันตัวนี้นะครับ ปั๊มลมเนี่ยก็สามารถจ่ายจ่ายได้ไปทงทั้งบ่อเลี้ยงแล้วก็จ่ายลงทั้งวัสดุกรองตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีตัวตัวนี้ skimmer skimmer ก็จะเป็น เป็น จานเก้านิ้วนะครับเข้าออกสองนิ้วตัวนี้ skimmer ก็เอาไว้ดักผิวด้านหน้านะครับส่วนบ่อนี้ก็จะมีสะดือสองบ่อนะครับผมนะสะดือแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับสะดือแล้วตัวนี้จะเป็นออกซิเจนบาร์นะครับ ออกซิเจนบาร์ประมาณหนึ่งเมตรนะครับยาวเพื่อต่อให้ออกซิเจนเกี่ยวกับปลาในบ่อกรองซึ่ง skimmer ก็จะตั้งสองจุดมีจุดนู้นนะครับ มุมบ่อแล้วก็มุมบ่อนี้อันหนึ่งมี skimmer สองตัวนะครับผม นะครับก็ บ่อนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตันได้นะครับก็ลงวัสดุกรองเรียบร้อยก็ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นเกี่ยวกับการแช่หลอดแช่ไว้ประมาณเกือบยี่สิบวันแล้วก็ถึงจะเริ่มเลี้ยงปลาได้ ครับผมก็จบรีวิวเกี่ยวกับหลังลงวัสดุกรองก็เพียงเท่านี้ครับ